สวัสดีครับผมเควินฟิชชิ่งนะครับผม วันนี้ก็ มาเที่ยวสวนลำไยครับผม ตอนนี้ก็เจอลำห้วย ผมเห็นตัวปลาอยู่นะครับ ไม่รู้เป็นปลาอะไรนะฮะเพราะว่าเห็นแบบ มืดๆก็เลยจะมาลองตกดูนะครับ ลองดูว่าจะได้หรือเปล่านะครับ เบ็ดไม้นะครับโอเค เดี๋ยวเรามาลองดู กิ่งไม้เยอะมากครับผม โอเคครับตอนนี้ครับผมเห็น ปลา ดุกหรือเปล่าครับไม่รู้ท่านผู้ชม มันยังนิ่งอยู่นะฮะเดี๋ยวผมจะเอาเบ็ดไป วางข้างหน้ามันนะจะไปล่อหน้ามันนะครับ ลองดูว่ามันจะกินเบ็ดของผมเปล่า โอ้ บุญเข้าไปเปิดแล้วเว้ย มันตกใจเบ็ดผมครับมันวิ่งเข้ารูไปแล้วครับท่านผู้ชม โอ้ โอ้ย
โอ้ยโอ้ย
โอ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ท่านผู้ชม ท่านผู้ชม
โอ้ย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 
ท่านผู้ชม เฉยเลย
โอ้
เกี่ยวหางด้วยโอ้อะไรวะเนี่ย ผมนึกว่ามันจะไม่กินแล้วนะ โอ้ย อย่าดิ้นดิลูก มีนี่เจ็บดิลูก
อุ้ยป่ายังไง
โตเจ้า
น้องนึกว่าของไอ้มันติดต่อแต่แก
เออ มันจะนึกว่าติดต่ออ่ะ โอ้โหเปลือกแข็งมากครับท่านผู้ชม ในที่สุดเราก็ได้นะฮะได้แบบบังเอิญบังเอิญนะท่านผู้ชม นี่นะครับผม ปลาซักเกอร์ หรือว่าปลาเครื่องบินนะครับที่หลายๆคนรู้จักกันในนามปลาเครื่องบิน ส่วนมากคนจะไม่กินกันนะครับแต่ว่าก็มี ส่วนมากเหมือนกันที่เขากินกันนะ ผมเองก็กินเหมือนกันนะครับ เนื้อมันก็อร่อยเหมือนกันนะครับเราต้อง เอาไป ย่างไฟนะครับย่างทั้ง เกาะมันเลยนะเราไม่ต้องเอาเกล็ดมันออกนะครับผม รับรองอร่อยอย่าบอกใครเชียว โอเคเดี๋ยวโอ้ย ตกใจครับท่านผู้ชม มานี่ไปไหน เดี๋ยว ผมจะตกอีกสักตัวหนึ่งแล้วก็ เดี๋ยวตอนเย็นจะมาทำเมนู ให้ทุกคนได้กินกันนะฮะ โอเคตกอีกตัวนึงครับผม ไป นี่ครับเห็นสองรูนี่ไหมครับผม เมื่อกี้มันมีทั้งสองรูเลยนะ แต่ว่าไอ้รูแรกเมื่อกี้มันพุ่งหายไปละ เมื่อกี้ผมได้รูที่สองนี้นะครับ ว้าว เดี๋ยวเรามาลุ้นตัวที่สองนะครับ ผมมีเวลาอีกประมาณ5 นาทีนะครับผมต้องรีบไปทำงานแล้วนะ ตอนนี้พักเที่ยงครับมากินข้าวกับภรรยากับแม่นะฮะ ตรงนี้นิ่งกริบเลยท่านผู้ชม ตอนนี้นะฮะเราก็ จะมาทำการ ปล่อยปลาที่เราตกได้เมื่อกี้นะครับผม พอดีผมตกได้แค่ตัวเดียวนะฮะ ซึ่งมันไม่พอกินนะ เราก็จะทำการเอามาปล่อย ที่หน้าบ้าน เพื่อที่จะให้มัน ได้เติบโตแล้วก็แพร่พันธุ์นะฮะเดี๋ยวรอ ได้เยอะๆค่อยเอามากินนะครับผม ยังไงก็ รอติดตาม เมนู ปลาเครื่องบิน กันด้วยนะฮะ โอเคเดี๋ยวเรามาปล่อยแล้วครับวันนี้ นี่ก็เป็นห้วยหน้าบ้านของผมนะ ก็ ผมเคยเห็นมันมีไอ้ปลานี้อยู่นะมันน่าจะมีเพื่อนอยู่ถ้าผมปล่อยตรงเนี้ย หวังว่ามันคงจะไม่เหงานะฮะ โอเคเดี๋ยวเราทำการปล่อย นี่ What's up dude เราจะทำการปล่อยเจ้าแล้วนะ มา เอาแผ่นกล้องมาขึ้นดูป่าแล้วกัน
มาค่ะเดี๋ยว
ก็คือหันไอ้ตะกา คือหันแบบช่วงนี้อ่ะ ดูนี่นะ
มาแล้วเนี่ยเต็มตัวเลย ถึงป่าถึงไอ้
เราจะทำการปล่อยแล้วครับผม เจ้า รอดชีวิตไปได้นะ เดี๋ยววันหน้าเจอกันนะครับผมไป จะทำการปล่อยเบาๆนะดูมันจะไปหรือเปล่า ลองดูว่ามันจะชอบตรงนี้หรือเปล่านะครับ ไป ถ่ายตามเลยถ่ายตามไปกะ มันไปแล้วท่านผู้ชม มันไปแล้วมันหยุดแล้วครับ ไป ไม่ไปแล้วเหรอ มันไปเลยจับกินแล้วนะ หมาเห่าท่านผู้ชม ผมจะไม้เขี่ยมันไปนะ ฮัลโหลดุด ไป ไป เข้าลมไปดิ ไป ไปแล้วท่านผู้ชมไปนู่นละ โอเคนะฮะ เราทำการปล่อยที่เรียบร้อย โอเคนะครับวันนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะฮะ ยังไม่ถึงวันหยุดนะครับยังไม่ได้ไปตกปลาแบบเต็มรูปแบบ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ